ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการรีวิวคลังสยองเล่มที่ 2 กันนะครับผมตอนนี้หน้าโทมิเอะนี่มันติดหน้าติดตาผมแล้วตอนนี้คือแบบทั้ง2เล่มนะครับต้องบอกแล้วมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโทมิเอะทั้งหมดเลยนะ คือผมที่แรกผมนึกว่าเอ๊ะมันจะจบประมาณกลางเรื่องหรือเปล่าเพราะว่าผมอ่านไปโดยที่ไม่ได้ดูสารบัญนะอันนี้บอกตามตรงเลยแต่พออ่านไปประมาณครึ่งจนถึงเกือบจะได้ท้ายโอเคนี่คือเรื่องราวของโทมิเอะทั้งเล่มเลยทั้งเล่ม1แล้วก็เล่มที่2นะว่าเป็นเรื่องราวที่ยาวจริงๆเลยนะครับสำหรับเรื่องราวของโทมิเอะนะครับไม่คิดว่ามันจะยาวถึงเล่ม2ขนาดนี้ผมอยากจะบอกว่ามันสนุกกว่าเล่มแรกมากตรงที่ว่า เนื้อเรื่องเนี่ยอาจารย์เหมือนอาจารย์อิโต้จะพยายามให้มันจบแบบเดิมแบบว่าเฮ้ยโทมิเอะไปยั่วยวนผู้ชายแล้วผู้ชายก็มาฆ่า แล้วก็สับโทมิเอะเป็นชิ้นๆ ใครมาแวนวะครับผมต่อครับก็คือแบบว่าอาจารย์อิโต้เนี่ยพยายามเขียนตอนจบไม่ให้มันซ้ำซากนะครับอย่างเช่นว่าเฮ้ยโทมิเอะเนี่ยไปยั่วยวนผู้ชายแล้วทีนี้เนี่ยผู้ชายก็เกิดความคลั่งแล้วก็มาฆ่าโทมิเอะแล้วก็สับโทมิเอะเป็นชิ้นๆอะไรอย่างนี้แล้วโทมิเอะก็จะเกิดขึ้นมาอีกไม่รู้กี่คนนะครับซึ่ง ในเล่ม2เนี่ยต้องบอกเลยว่าการตายของโทมิเอะก็ไม่ซ้ำกันเลยและอีกอย่างนึงคือในเล่ม2ที่ผมชอบมากๆคือเรื่องของลายเส้นรู้สึกว่าลายเส้นอาจารย์ในเล่ม2รู้สึกว่าลายเส้นของอาจารย์อิโต้จุนจิในเล่มที่2เนี่ยมันจะมีการพัฒนาขึ้นรู้สึกว่ามีความคมมากขึ้นโทมิเอะเองก็สวยขึ้นอะไรประมาณนี้ และอีกอย่างนึงคือผมชอบที่ว่าโทมิเอะเนี่ย คือทรงผมแต่ละคนนี่คือแบบไม่ซ้ำกันเลยบางครั้งก็มา twintail บางครั้งก็มาแบบมัดบางครั้งก็แบบถักเปียอะไรประมาณนี้คือแบบโทมิเอะหลากหลายรูปแบบจริงๆเลยนะฮะ ซึ่งในช่วงแรกที่ผมอ่านนะครับผมเองก็เกิดความกังวลใจว่าเอ๊ะทำไมเนื้อเรื่องในแต่ละตอนมันถึงไม่ค่อยเชื่อมโยงกันวะผิดกับเล่มแรกนะครับที่ตัวละครในตอนนั้นๆน่ะมันมีความเกี่ยวข้องกับตอนต่อไปและก็ต่อไปเรื่อยๆจนถึงจบเล่มประมาณเนี้ย ซึ่งตอนแรกที่ผมอ่านเล่ม2นะผมรู้สึกกังวลใจว่าเอ๊ะมันจะไม่ต่อเนื่องกันเอ๊ะทำไมมันจบในตอนวะรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อย smooth สำหรับผมนะแต่พออ่านไปจนถึงช่วงประมาณเกือบท้ายๆเรื่องอย่างนั้นก็ยังมีตอนที่มันเชื่อมต่อกันอยู่นะครับ ถึงตอนจบมันจะจบแบบปลายเปิดก็เหอะแต่เอาเป็นว่ามันโดยรวมแล้วมันสนุกมากครับ มันทำให้เราได้เห็นว่าโทมิเอะเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวมากไม่รู้ว่าเป็นผีเป็นตัวหายอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ทุกครั้งที่จะฆ่าเธอเนี่ยบอกเลยว่าฆ่าแทบก็ คือใช้คำว่าแทบไม่ได้คือต้องใช้คำว่าไม่ตายเลยดีกว่า คือไม่รู้จะสรรหาวิธีอะไรมาฆ่าแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน คือผมแอบคิดเหมือนกันนะว่าเอ๊ะโทมิเอะเนี่ยไปโผล่ในโลกดราก้อนบอลน่าจะดีกว่าไม่ให้เป็นหน้าที่ของชาวไซย่าจัดการอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็และอีกอย่างหนึ่งก็คือผมรู้สึกว่า ฉากต่างๆ ภาพหลอนหรือว่าการแสดงออกถึงสีหน้าตัวละครเนี่ยมันดูมีความเป็น horror สูงนะครับถ้าเทียบกับเล่มแรกแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเล่ม2มันมี Impact กับผมมากกว่านะครับ และอีกอย่างในเล่ม2เนี่ยมันมีหลายตอนที่ผมชอบมากๆ สิ่งที่ทำให้ผมรู้จากการอ่านเล่ม2จบนะครับก็คือโทเมเอะเนี่ยจะฆ่าโทเมเอะคนอื่นๆนะครับเพื่อที่ว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นตัวจริงนะครับผมแล้วก็คิดว่าโทเมเอะคนอื่นเนี่ยเป็นตัวปลอมหมดเลย หรือแม้แต่เวลาอยู่ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยก็จะคิดว่าอีกฝ่ายนั้นด้อยกว่าเสมอ คิดว่าตัวเองต้องเก่งเป็นคนเดียวนะครับ และด้วยความที่ว่าโทเมเอะเนี่ยเป็นแบบนี้กันทุกตัวมันก็เลยทำให้เกิดการฆ่ากันอะไรบ่อยๆครั้งขึ้นนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของการจบในตอนของเล่ม2เนี่ยผมรู้สึกว่าข้อดีอย่างหนึ่งของมันก็คือ มันทำให้เราเห็นว่าโทเมเอะเนี่ยกระจายอยู่ทุกพื้นที่จริง ๆ คือนางไปทั่วเลยครับไปอยู่ทุกที่จริง ๆ ไม่เว้นแม้แต่ บ้านนอกหรือว่าที่ในเมืองอะไรประมาณนี้คือไปทุกที่แล้วก็ไปสร้างหายนะ ไปสร้างความโกลาหลให้กับคนในหมู่บ้าน ไปสร้างความโกลาหลให้กับสังคมนั้นๆนะครับเรียกได้ว่าใครก็ตามที่เจอกับโทมิเอะนี่คืออยู่ไม่เป็นสุขเลย แม้ว่าจะตีตัวออกห่างหรือว่าพยายามไม่ให้อยู่ใกล้เนี่ยยังไงก็ต้องเจออยู่ดีสักวันหนึ่งนะครับ ซึ่งในความที่ว่าเล่ม2นะครับมีความเป็นจบในตอนหลายๆตอนสูง ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่รู้ว่าจะสรุปส่วนไหนดี เอาเป็นว่าผมจะสรุปช่วงท้ายเรื่องแล้วกัน เพราะว่ามันจะมีอยู่ประมาณสัก 2-3 ตอนนี่แหละที่มีความเกี่ยวข้องกัน ซึ่งผมอยากจะบอกว่าใน 2-3 ตอนที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นตอนปลายเปิดที่รู้สึกโอเคมากๆ คือถึงแม้ว่าตอนจบมันจะปลายเปิดไปหน่อย แต่ว่าใน3ตอนที่ว่าเนี่ยคือฉากสยองมันไม่เยอะ นี่คือสิ่งที่ผมตกใจตอนที่ผมอ่าน คือฉากสยองไม่ค่อยเยอะ และมันจะเน้นไปที่ความเป็น feel good อยู่ประมาณหนึ่ง อันนี้ในความรู้สึกผมนะ ผมไม่รู้ว่าคนอ่านคนอื่นๆรู้สึกยังไง แต่ว่าสำหรับผมรู้สึกประมาณนี้ นะครับผม แล้วก็ไปจนจบเล่มเลยก็รู้สึกว่า มันก็เป็นความอาถรรพ์ที่เป็นปลายเปิดจริงๆ ในหนังแนว horror หรือว่าหนังเขาหลายเรื่องรู้สึกว่าก็จะทำอย่างนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมนี่ฮะสรุปเลยแล้วกันนะฮะสำหรับโทมิเอะเล่มที่2เอ้ยไม่ใช่คลังสยองเล่มที่2นะครับก็รู้สึกว่าเล่ม2เป็นเล่มที่ Impact กับผมมากๆเลยนะครับหลายๆตอนก็ชอบมากๆด้วย ส่วนตอนที่ผมชอบที่สุดนะครับก็มีอยู่ประมาณสัก 2-3 ตอนนะครับเช่นตอนเส้นผม ตอนนิ้วก้อยแล้วก็ตอนสาเหล้านะครับเป็น3ตอนที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆนะครับสำหรับคนที่อ่านแล้วรู้สึกยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับผมก็3ตอนที่ว่าไปนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้พบกันในเล่มต่อไปสำหรับคลังสยองนะฮะ โอเคอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมมีข้อผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยครับผมไว้พบกันในคลิปต่อไปนะฮะสวัสดีครับ
重ね合わせ。
แก้ไขความผิดพลาดจาก EP ที่แล้วนะที่ผม ไม่ได้รีวิวรูปเล่มนะครับสำหรับคลังสยองเล่มหนึ่งนะฮะคือมัวแต่พูดแหละฮะต้องขออภัยด้วยจริงๆนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่ครับก็ตามนี้เลยนะสำหรับคลังสยองเล่มที่1นะครับ คือผมห่อปกใสไว้ด้วยแหละมันก็เลยดูเป็นวิ้งวิ้งวับวับนิดนึงนะฮะ นี่นะครับผมเพราะว่าคือผมชอบรูปเล่มมันมากแล้วก็คือมันมี texture มันมีอะไรสักอย่างนี่เห็นไหมตัวหนังสือมันจะเป็นนูนๆขึ้นมาเป็น ตัวอักษรที่แบบมันดูสวยดีผมแบบรู้สึกว่า ต้องหาอะไรมาห่อแล้วล่ะคือไม่ห่อไม่ได้จริงๆด้านหลังก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้เรื่องที่ผมพูดก็ ดูตรงเรื่องย่อตรงนี้ดูครับก็จะเก็ตทันทีฮะโอเค ส่วนภายในเล่มนะครับผมก็จะ เป็นประมาณนี้โอ้เปิดมาเดียวลำบาก ไม่มีผู้ช่วยโอเค เดี๋ยวผมย้ายมาตรงนี้แล้วกันจะได้มีแสงสว่างหน่อย นี่นะครับผม ลายเส้นอาจารย์โตจุจินะครับ ก็ประมาณนี้ ลายเส้นอาจารย์แรกๆเนี่ยก็จะ มีความเป็น วาดมีความเป็นดูง่ายสบายตานะครับผม ก็จะไม่ค่อยมีความยุ่งเหยิงอะไรมากมาย นะครับ นี่ หน้าตาของโทมิเอะนะครับตอนโกรธก็จะน่ากลัวประมาณนี้แหละครับผม มีอีกไหม ห้องใต้ดินนะครับเป็นตอนห้องใต้ดินนะ โอเค ทำไมเราสุ่มไม่เปิดเจอหน้าที่มันสยองสยองวะ แต่ไม่เป็นไรครับผม เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ก็ลองซื้อมาอ่านดูนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยกันนะสำหรับเล่มหนึ่งส่วนเล่มที่2นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นคือปกเนี่ยมันอยู่ในเล่มที่1เนี่ยมาใส่ในปกเป็นปกเล่มที่2ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็ประมาณนี้ รูปเล่มนะครับ เหมือนกันครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ซูมจะชัดดีไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไมไม่ซูมนะ นี่ชัดแล้ว นี่นะฮะ อ่านเรื่องย่อเอา ส่วนภายในเล่มนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ เปิดไป นี่นะครับ โทมิเอะเนี่ยก็จะโผล่มาหลายแบบนะครับหลายทรงผมมากเลยอันนี้ก็จะเป็นผมสั้นแบบออกหยิกๆนิดนึงแต่ก็สวยนะครับ นี่นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งตอนที่น่ากลัวมากเลยนะครับคือผมเห็นเลยแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ย นี่ครับเป็นหนึ่งในตอนเส้นผมนะครับนี่เห็นไหมเส้นผมเต็มไปหมดเลยโอ้โหสยองอะไรแบบนี้ อีกฉากหนึ่งนะครับที่ชอบมากเลยก็คือ เนี่ยครับเป็นฉากที่โทมิเอะทั้ง3คนนะครับมาประชันหน้ากันเนี่ยโอ้โห คือเห็นครั้งแรกแล้วแบบอุทานในใจเลยว่า Let them fight ครับผม สุดยอดคือเป็นแนวสยองขวัญนะแต่ทำไมรู้สึกว่ามันเป็นแนวแอคชั่นวะพอมันมาทำแบบเนี้ย ก็หลายแนวดีนะครับนี่คือเหตุผลที่ผมชอบเล่ม2นะครับ โอเค ตัวละครก็จะบางตัวก็น่าจิตๆหน่อยนะฮะ ตามสไตล์อาจารย์นะครับผม ปึ๊บ นี่ ไปเอาตานะครับ ผมดูไว้ ประมาณนี้นะครับผม โอ้โห ในสุดก็เปิดมาถูกหน้านะครับผม นี่นะครับเป็นหนึ่งในตอนสาเล่านะครับผมที่ผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยไปหาอ่านมา เพราะว่าเป็นตอนที่สุดยอดมากเลยนะฮะ ถ้าใครได้อ่านแล้วจะรู้ว่ามันสุดยอดยังไงนะครับผม นี่นะฮะ คือ โทเมะนี่คือเป็นโคตรของโคตรสุดความสุดยอดสิ่งมีชีวิตอ่ะ ผมบอกแล้วต้องไปเจอกับชาวไซย่าในดราก้อนบอล นี่ประมาณเนี้ย นะครับ นี่ก็จะเป็นโทเมะแบบ ถ้าเป็นภาพสีน่าจะเป็นผมทองมั้งประมาณเนี้ย แต่ว่าในนี้มันเป็นภาพสีขาวขาวดำหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยกันนะสำหรับรูปเล่มที่2นะครับ โอเค